วันนี้นะคะจ๊ะเอ๋จะพามาชมกับรุ่น Everest ตัว สิบ ตัวเริ่มต้นมาแต่งเป็น วี ไอ พี นั่นเองค่ะสำหรับคันนี้นะคะได้ทำการ wrap สีทั้งคันนะคะเป็นสีเทาแลมโบที่เป็นสีด้านให้นั่นเอง แล้วก็ยังเปลี่ยนช่วงล่างโหลดลง สอง นิ้วนะคะ เปลี่ยนตัวปีกนกแล้วก็ตัว strut นะคะเป็นของตัว Profender ให้นะคะ ใส่ตัวล้อแม็กที่เป็นของเวกนะคะ ยางเป็นของโตโยนั่นเองค่ะ เป็นแม็กขอบ ยี่สิบ นะคะ ชุดกันชนหน้าหลังนะคะเป็นของ Y นั่นเองค่ะ ตัวส่วนตัวไฟนะคะไฟท้ายตัวนี้นะคะครอบเป็นสีดำเงาให้นะคะ ตัวสปอยเลอร์ด้านหลังนะคะ ก็เป็นสีดำเงาเช่นเดียวกันนะคะ สำหรับรุ่นนี้เรายังเปลี่ยนเบรกนะคะเป็นที่เป็นเบรกของตัว Brembo นะคะ ตัวนี้จะเป็น ยี่สิบเอ็ด แซด หก pot ให้นั่นเอง คิ้วล้อเป็นสีดำเงานะคะ ตัวชายบันไดนะคะก็คาดด้วยสติกเกอร์นะคะที่เป็นลายเส้นแบบนี้ แล้วก็ในส่วนของตัวแก๊ปหลังคาด้านบนยังติดไฟแก๊ปให้ด้วยเป็นสีเหลืองนะคะ กระจังหน้าเพิ่มตัวไฟสปอตไลท์ด้านหน้าให้ด้วย ใครอยากได้แบบนี้ทักมาได้เลยค่ะ